ฟังนะ อย่าส่งเสียงออกมาเด็ดขาด ไม่ว่าลูกจะได้ยินเสียงอะไรก็ตาม ให้เงียบเอาไว้ เพราะนี่คือการเล่นซ่อนหายังไงล่ะ แล้วคุณแม่ล่ะ ข้างนอกมันมีเสียงน่ากลัว ลูกน่ะเป็นเด็กดีใช่ไหม อยู่ที่นี่จนกว่าแม่จะบอกว่าไม่เป็นไรแล้ว เข้าใจไหม เอ๋ เอ๋ คุณแม่ หนูมองไม่เห็น มีใครอยู่ไหม คุณแม่ จนกว่าคุณแม่จะบอกว่าไม่เป็นไรแล้ว จนกว่าคุณแม่จะบอกว่า คุณแม่คะ เอ๊ะ เอ๋
เยอะ
เอ๋
เยอะ
เอ๋ เอ๋เอ๋ คุณเป็นใครเหรอคะ
เธอโอเคใช่ไหม ฉันมาเพื่อช่วยเธอน่ะ
คุณแม่อยู่ที่ไหน
โทษทีนะ แต่ตอนนี้น่ะ พวกเราต้องออกไปข้างนอกก่อน เพราะที่นี่มันอันตราย
คุณแม่
ตอนนี้เกาะไว้ให้แน่นนะ เราจำเป็นต้องไปให้ถึงสถานที่ที่ปลอดภัย เธอช่วยหลับตาหน่อยนะ เราจะนับถึงสิบกัน เข้าใจไหม
สิบ
ใช่แล้ว
โอเค
ถ้าอย่างนั้น มาเริ่มกันเลย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ถ้าเรามาไกลขนาดนี้ก็ถือว่าปลอดภัยแล้วละ แต่เรายังต้องเดินทางไปที่เมืองอยู่ดี เราคงต้องอดทนสักหน่อยแล้วละ อ๋อ แล้วเธอล่ะ ชื่ออะไรเหรอ ฉันชื่อ Harten
อะ อาวิน
มันเป็นชื่อที่ไพเราะดี
อืม ค่ะ
อืม งั้นพักผ่อนสักหน่อยเถอะ
อืม อืม
อืม อืม เออ เธอหิวหรือเปล่า เธอเคยกินผลนาชินไหม แม้แต่ผิวก็ยังอร่อย
ค่ะ
ฮึบ อืม อ้าว นี่ ของเธอ อืม อืม
อ๋อ อืม อืม คุณแม่
เออ
เอ่อ อืม
อืม
เอ่อ อื งาอร่อยจัง
โห จริงๆเลยนะ ลูกเนี่ยกินก่อนอีกแล้วนะ อาวิน ลูกคงไม่คิดจะรอแม่เลยใช่ไหม
งอมงอมงอม
เออ แม่สงสัยจังเลยว่า ลูกจะได้ฟังสิ่งที่แม่พูดหรือเปล่า
คุณแม่
เออ ไง อรุณสวัสดิ์ตอนเช้านะ เราเดินทางกันเถอะ
อ๋อ ภูเขานั่นใหญ่มาก
อาวิน เธอเคยมาไกลขนาดนี้ไหม
ไม่หรอกค่ะ มันอันตราย
ก็จริงนะ
นั่นมันนก
เอ๊ะ อี เออ เราสลัดพวกมันหลุดแล้ว ค่อยยังชั่ว เออ
อ่า
ตอนนี้เราก็พอเห็นแล้วละ นั่นคือเมืองหลวงไงล่ะ
เมืองเหรอ มันใหญ่มาก อ่ะอ่า เออโอ้
เธอโอเคใช่ไหม
อ่า นี่คือที่ไหน
สถานที่ที่ปลอดภัยไงล่ะ
ฮาเตนซัง
ยินดีต้อนรับกลับนะ ก่อนอื่นก็ขอส่งรายงานก่อนแล้วกัน
อืม
หมู่บ้านโดยรอบถูกโจมตีไปแล้ว มีอมนุษย์มากกว่าห้าสิบคน
มากกว่าห้าสิบ
จนถึงตอนนี้ มีผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียว ผมไม่มีเวลามากพอให้ได้ตรวจสอบทั้งหมด
ต่ำกว่ามาตรฐาน
เราควรเปลี่ยนไปใช้การกวาดล้างทันที ผมอยากจะเริ่มภารกิจนี้ทันที
หา แล้วคุณจะไม่พักผ่อนหน่อยเหรอคะ
ผมจะพักผ่อนทีหลัง ตอนนี้ไม่มีเวลาแล้ว
ก็ได้ค่ะ
งั้นก็ช่วยดูแลเธอแทนผมที ชื่อของเธอคืออาวิน
สวัสดีนะจ๊ะ หนูคืออาวินจังใช่ไหม หนูหิวหรือเปล่า ค่ะ หนูเอง เฮ้
แล้วเจอกันนะ ฉันกำลังจะไปแล้ว
อะ เอ๋ ม มะ ไม่นะ
จะ จะทำยังไงดีล่ะ
ไม่นะคะ
หนูจะได้เจอเขาอีกครั้งแน่นอน
เอ๊ะ เอ๊ะอืมเอ๊ะเอ๊ะ อืม เออ Harten คุณจะกลับมาใช่ไหม
แน่นอน ฉันสัญญา
อืม
เออ
จบตอนที่หนึ่ง ต่อตอนที่สอง นายคือฮาเตสสินะ เห หืม ฉันเข้าใจแล้วละ ฉันน่ะได้ยินข่าวลือมาแล้ว นายดูแข็งแกร่งมาก ฉันชื่อคิริ เอ๋ เกี่ยวกับอาวุธของนาย ให้ฉันทำอันหนึ่งให้นายดีไหม
หลีกไปนางเด็กเหลือขอ
โอ้ย
เอ้ย อ้าวนี่อาวุธของนาย มันเสร็จแล้วละ เออและนี่ก็เช่นกัน เฮ้ นี่นายอยากตายหรือเปล่าเนี่ย อย่างน้อยก็ใส่ใจเกาะของนายบ้างก็ดีนะ มันเป็นเศษเหล็ก แต่ก็เอาไปเถอะ ผมเป็นหนี้คุณแล้วละ
โอ้ย
อืม ไว้มาอีกนะ เออ
เมื่อไหร่คุณจะปล่อยให้หนูจัดการออเดอร์สักหนึ่งอัน
เงียบไปซะ มันยังเร็วเกินไป
ไม่ลองก็ไม่รู้ ให้ฉันลองทำดูสิ
ไม่
เหรอ เหตะแก่ คุณรู้จักชายคนนั้นได้ยังไง คุณแทบจะไม่เคยรับออเดอร์พิเศษเลย
อืม
เอ้ยอย่างเงี้ย
อี อีอีอา เออเออ เพราะว่าเขา คือผู้มีพระคุณยังไงล่ะ
แล้วก็จบกันไปแล้วนะครับผม ถ้าชอบกันก็สามารถกดไลค์ คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันได้นะครับ แล้วก็ถ้าหากว่าแปลผิดหรือว่าแปลไม่ดีตรงไหน ก็ต้องขอโทษขออภัยกันนะตรงนี้กันด้วยนะ งั้นเอาไว้เจอกันใหม่สัปดาห์หน้า สัปดาห์นี้ บุยบุย <laughs> สัปดาห์หน้าตาวัวแหว่น้อง